สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ตอนแรกของผมครับ ผมเป็นข้าราชการคนหนึ่งครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในระบบมานานพอสมควร วันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นใช้เสียง เป็นพื้นที่เล็กๆ ในการเล่าเรื่อง ชีวิต มุมคิด ประสบการณ์ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ระหว่างทาง เผื่อว่าเรื่องเหล่านี้จะมีคุณค่าหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครบางคนได้นะครับ ชีวิตและความตั้งใจจากครอบครัว ผมเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะปานกลางครับ เพราะพ่อกับแม่รับราชการ ผมมีพี่สาวสี่คนและผมเป็นน้องชายคนสุดท้อง พ่อกับแม่เลี้ยงพวกเราด้วยความตั้งใจ ผมยังจำความได้นะครับ พ่อคอยรับส่งผมไปเรียนพิเศษเสมอเลย ไม่ว่าจะช่วงเย็นช่วงดึกหรือว่าเสาร์อาทิตย์ผมเห็นพ่อกับแม่เหนื่อยครับ ผมก็เลยตั้งใจเรียน ตอนนั้นเนี่ยผมก็สอบเทียบ ในชั้นม.ปลายนะครับ ตอนนั้นก็สอบเทียบได้ตอนม.ห้า เราก็เข้ามหาวิทยาลัยได้ตอนนั้นตอนอายุ สิบเจ็ด นะครับ ก็ตั้งใจเรียนจนจบปริญญาตรีตอนอายุ ยี่สิบ ตอนนั้นน่ะพ่อกับแม่ก็เลยว่าไปเรียนต่อปริญญาโทดีไหมผมก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโทครับ ก็ตั้งใจเรียนครับ ก็เรียนจบตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี ช่วงนั้นเนี่ยก็ตั้งใจมากๆเลยจนเอ่อตอนเรียนจบเนี่ยเราได้รางวัลเรียนดีในระดับบัณฑิตวิทยาลัย ซึ่งมีไม่กี่คนในสมัยนั้นนะครับ น่าจะประมาณ สิบเอ็ด คนนะครับ ทั้งมหาลัย มันก็เป็นเหมือนของขวัญสำหรับความพยายามของทั้งผมแล้วก็ครอบครัวด้วยหลังจากเรียนจบเนี่ยก็ทำตามความฝันที่พ่อแม่อยากให้ทำนะครับ ก็คือการรับราชการ ผมสอบ เอ่อ กพครับ ก็การที่จะเข้ารับราชการในสมัยนั้นเนี่ยก็ต้องผ่านกพ ตอนนั้นเนี่ยมีทั้งปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทเลย ผมก็สอบทั้งสองภาคเลยทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท ผลปรากฏว่าก็สอบผ่านทั้งคู่ครับ มีประมาณ สี่ถึงห้า กรมเรียกมานะครับแล้วผมก็เลือกกรมที่ผมอยู่ณปัจจุบันนี้ ผ่านมาก็ ยี่สิบ ปีแล้วครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายเลย ทั้งเรื่องระบบความสัมพันธ์ การปรับตัว และชีวิตจริงที่ไม่ได้ไม่มีในตำรานะครับ ทำไมผมถึงอยากเริ่มเล่าเรื่องตอนนี้ ช่วงหลังมานี้ผมเริ่มถามตัวเองว่า ความรู้ ประสบการณ์ หรือบทเรียนที่เราสะสมมา มันมีประโยชน์กับคนอื่นได้ยังไง ผมไม่ได้เก่งที่สุดครับ ไม่ได้รู้มากที่สุด แต่ผมเชื่อว่าบางเรื่องที่ผมเคยผ่าน บางความคิดที่ผมเคยทบทวน มันอาจช่วยให้ใครบางคนเข้าใจตัวเอง หรือมองชีวิตได้ชัดขึ้นอีกนิดนะครับ ผมก็เลยลุกขึ้นมาเปิดพอดแคสต์นี้ เพื่อฝึกฝนตัวเองให้กล้าพูดมากขึ้น กล้าคิดลึกขึ้น และสื่อสารได้ดีขึ้น และเผื่อว่าคนที่จะฟังจะได้อะไรติดมือกลับไป ไม่มากก็น้อยนะครับ ช่องของผมจะพูดเรื่องอะไร ช่องนี้จะไม่เน้นความรู้เฉพาะทางครับ แต่จะเป็นพื้นที่พูดคุยกันเรื่องชีวิตและการเรียนรู้ ทั้งประสบการณ์ในงาน ความคิดระหว่างทาง การพัฒนาตัวเอง รวมถึงเทคโนโลยีหรือความรู้รอบตัว ที่ผมศึกษามาใหม่ๆ และเห็นว่าน่าสนใจ ผมจะเล่าแบบเรียบง่าย ไม่มีศัพท์วิชาการมากนะครับ ไม่มีเอกสาร ไม่มีสไลด์ มีแค่เสียงจริงๆ กับความคิดที่เกิดจากประสบการณ์ตรง ใครที่กำลังอยู่ในเส้นทางราชการ ใครที่กำลังค้นหาตัวเอง หรือใครที่อยากเรียนรู้จากเรื่องเล่าเล็กๆ ผมยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ขอบคุณที่เปิดใจฟัง อี พี แรกของผมนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม หรือแชร์ต่อให้เพื่อนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ ผมจะพยายามเล่าให้ดีที่สุดและตั้งใจที่สุด ขอบคุณจากใจครับ